สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครนะครับ Corroserum นะครับ Corroserum เป็นตัวละคร caster ระดับ ห้า ดาวนะครับ โดยที่มีแนวการยิงเป็นเส้นตรงเหมือนกับ Ifrit เลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ตัวนี้เป็น ห้า ดาว Ifrit เป็น หก ดาวนะครับ แน่นอนว่าตัวละครนี้ต้องด้อยกว่านะ มาดูกันที่การความสามารถติดตัวนะครับ จะโจมตีเป็น เอ โอ อี นะครับ เป็นเวทเป็นเส้นตรงทางยาวก็คือ ห้า ช่องด้านหน้า Talent นะครับ จะสามารถเร่ง เอส พี การฟื้นฟู เอส พี ให้ตัวเองได้เมื่อไม่ได้ทำการโจมตีเป็นระยะเวลา สี่ วินาทีนะครับ จะเร่งเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่ห้า เอส พี ต่อวินาที แต่ถ้า Potential ห้า จะเพิ่มเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ อาจจะผมพูดอะไรผิดหรือเปล่า ศูนย์จุดสี่ห้า ผมพูดถูกป่าวะ ถ้าเกิดพูดผิดขออภัยนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า เพิ่มเป็น ศูนย์จุดห้า เมื่อ potential ห้า ต่อมานะครับ มาดูที่ skill skill หนึ่งนะครับ หลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้ใช้ เอส พี สามสิบ และระยะเวลา skill สามสิบ วินาที ซึ่งก็ถือว่านานนะ แต่มาดูเงื่อนไขกันนะครับ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เมื่อหมดระยะเวลา skill แล้วนะครับ Corroserum จะติด stun นานถึง สิบ วินาทีเลย ทำให้ skill นี้ใช้งานได้ยากนะครับ ก็ค่อนข้างจะต้องระมัดระวังอย่างมากในการใช้งาน แต่ก็อาจจะมีผลดีในบางกรณีอย่างเช่น ตอนที่ติด stun ก็จะทำให้ Talent เนี้ยทำงานเร่ง เอส พี ให้ตัวเองเพื่อจะฟื้นขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะใช้งานต่อไปได้นะครับ อันนี้อาจจะต้องใช้ตัวละครประเภทที่ลดระยะเวลาติดสถานะลงมาช่วยหรือเปล่า ก็อาจจะช่วยให้ตัวละครนี้เล่นได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่ก็ผมรู้สึกว่า skill หนึ่งมันก็ค่อนข้างจะใช้งานยากเกินไปสำหรับผมนะ ก็คงไม่ใช้นะครับ ต่อมานะครับที่มันน่าสนใจจะเป็น skill สองนะครับ หลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้นะครับ เอส พี ตั้งต้น ยี่สิบห้า ใช้ เอส พี สี่สิบ หน่วย ระยะเวลา skill ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ ที่เลเวลเจ็ดนะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบ วินาที และทำให้ศัตรูที่ถูกโจมตีเนี่ยติดสถานะใบ้ สามจุดห้า วินาที ซึ่งถือว่านานมากๆนะครับ สามจุดห้า วิ แล้วก็สามารถที่จะหยุด skill ได้ทุกเมื่อครับ กดยกเลิก skill ได้ทุกเมื่อเองนะครับ skill นี้ก็ดูจะน่าสนใจมากกว่านะครับ แต่โดยรวมแล้วตัวละครนี้ก็ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยติดขัดอะไรหรือเปล่า ตามในด่านที่เจอตัวอย่างเช่นแมงมุมระเบิดเยอะๆเนี่ยตัวละครนี้ก็น่าน่าสนใจถ้าเกิดหาจุดวางได้นะ แต่ก็นั่นแหละ ไปได้แต่ระยะยิงมันก็หาจุดวางได้ยากนะครับ ขึ้นอยู่กับด่านด้วยนะ ก็ต้องมารู้รอมาดูกันอีกทีว่าสามารถใช้งาน เข้ามือไหมนะครับ อาจจะต้องลองเอง แต่ส่วนตัวผมไม่แนะนำให้ปั้นนะครับ ผมก็ปั้นมาแค่ลง Paradox Simulation นี่แหละ อย่างที่เห็นนะ ตัวละครนี้ ผมไม่ได้ปั้นมาก่อนหน้านี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือปั้นมาแล้วก็ลองลองเล่นดู แล้วก็รีวิวให้ดูไปลงด่านเก็บเพชรจบนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation ให้เลือกเป็นสกิลสองนะครับ สกิลนี้ได้ใช้แน่นอนในด่านนี้ครับ
匂いが
มาถึงก็เอา Vanguard ลงก่อนเลยนะ
強い。
แล้วก็ตามด้วยเรสนะครับ หนูเรสของเรา ตีกล่องไปก่อน
さて、影から。
ก็ระหว่างนั้นนะครับ พอ skill Vanguard ได้ก็กดเลย
命令があ れば、このハルバードの鋭さは
วานิลานะ
伊達じゃありませんよ。
เมื่อหนูเรสตีกล่องนี้แตกก็เอาขึ้น
早く。
แล้วก็รอลง Corroserum นะครับนี่
あなたのシミュレーション通りのタイミングですね。
หันขวา ไป ตรงนี้ก็ลงหนูเรสตีอีกกล่องหนึ่งนะครับ
さて、もう逃げここは通しません。
แล้วก็ระหว่างนั้นก็เร่งเอส พี เอ้ยเร่ง ดี พี ให้เรียบร้อยนะ ตรงนี้ลง
目標地点に到着しました。
บีเกิลได้นะครับ เอา เรสขึ้นเมื่อกล่องแตก
みんな、敵が来ますよ。
ก็ลงแอนเซลนะครับไว้ฮิว
治療の準備を。
ตรงนี้รอให้แมงมุมมาครบสามตัวก่อน อันเนี้ยตัวที่สามมาแล้ว ก็เปิดสกิลได้เลยนะครับ
何でも遠慮なく十分なデータが取れるまで、皆さんくれぐれも倒れないように願います。
อ่ะเมื่อแมงมุมหมด
何でも遠慮なくおっしゃってください。
กดปิด skill เพื่อความชัวร์นะ ตรงนี้เคลียร์ทันอยู่แล้วแหละ จะได้ เร่ง skill รอไว้สำหรับ wave ต่อไปนะครับ อ่ะนี้สังเกตเลือด แมงมุม พอมันเริ่มออกกันมาเยอะเนี่ยเปิดได้เลยนะ
何でも遠慮なくおっしゃってください。皆さんにご協力いただきたいプロジェクトのテストがもう一つあるんです。
อ่ะครับ ทีนี้ก็รอให้ตัวประกันเข้าจุดไปก็เป็นอันจบนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ
喜ばしい成果です。帰って今回のデータをまとめたら少し自由な時間ができそうです。
สวัสดีทุกคนครับ
では、この後に予定は入ってやがりますか、ドクター。